กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนกายินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าสู่ช่องของบ่าวจิตคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องกามื้อนี้บ่าวจิตน่ะพาพ่อแม่พี่น้องเนาะมาอยู่ที่อ่าบ้านนาหอยเนาะก็คือว่าอ่าสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะมาหาครอบครัวของน้องทินนั่นนะพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือหลายๆคนก็คือสิฮู้อยู่หรอกเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่านะครอบครัวของน้องทินอ่าที่กี้แต่ก่อนเพิ่นเป็นแนวใดเนาะพ่อพี่น้อง ก็คืออ่าครอบครัวของน้องเพิ่นก็ได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญอ่ามากกะหลายพอสมควรเนาะพ่อพี่น้องเนาะกะมื้อนี้ก็มีข่าวดีอีกพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือมีอาณาผู้ใหญ่ใจดีเนาะผู้ใหญ่ใจบุญทางบ่อแสนเพิ่นพุ่นน่ะพ่อพี่น้องเพิ่นก็ได้อาณาฝากเงินฝากคำมาให้กับบ่อแสนเพิ่นเป็นสะพานบุญให้กับอาณาผู้ใหญ่ใจดีเนาะก็คือให้บ่อแสนน่ะดำเนินการเรื่องเจ้าน้ำเจ้าในให้กับครอบครัวของน้องพ่อพี่น้องเอ้ยก็บ่จิกก็ดีใจหลายหลายเนาะกับครอบครัวของน้องก็คือสิได้อ่ามีน้ำอ่าใช้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ กะพอดีว่ามามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะแต่กะไอ้นะอ่าผิดหวัง <laughs> ผิดหวังอยู่เนาะพี่น้องก็พอดีว่าอ่าพอมาเนาะพอมาก็ทางสร้างเจ้าน้ำเพิ่นก็บอกว่าอ่าค่าเวียกค่างานอยู่เนาะทางนั้นก็ได้โอ้ยเนาะก็เดี๋ยวว่าเว้ากันกับบ่แสนเรียบร้อยแล้วเนาะว่าสิมามื้อนี้เนาะ ก็พอเข้ามามื้อนี้ก็ โดยเพิ่นก็บอกว่าเป็นมื้ออื่นพ่อพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะก็เลยไล่มาแล้วไล่มาแล้วก็คือสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปทักทายสบายดีกับครอบครัวของน้องเลยเนาะพ่อพี่น้องเนาะว่าเป็นจังใดดีใจบ่เนาะเดี๋ยวนี้เนาะที่ว่ามีอันน่ะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะอันน่ะอยากเจ้าน้ำเจ้าในให้เนาะพี่น้องเนาะโดยก็ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณอ่าผู้ใหญ่ใจดีหลายหลายเด้อก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะสาธุเนาะก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องก็ไปติดตามรับชมกันได้เนาะพ่อพี่น้องเนาะโอเค โอเคเนาะพ่อพี่น้องก็ตอนนี้บ่แสนเพิ่นก็ลงมาแล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็อ่าโดยสบายดีบ่แสน
อ้าวสบายดีพ่อแม่พี่น้องเฮากะมาทำการคือเก่ามื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
กาเข้ามาเนาะตอนแรกว่าทางสร้างเจ้าน้ำเพิ่นอ่าว่าสิเข้ามาเจ้าน้ำให้กับน้องทินนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่า
อ๋อ
อ่าเพิ่นมีงานติดอีกงานหนึงอะนะพ่อจิต
โดยโดยโดย
มีงานติดอีกงานหนึงก็เลยตอนแรกเพิ่นว่างานนั้นสิแล้วแต่เว้นเนาะแต่ว่างานนั้นยังบ่แล้วมันค่ำน่ะก็เลยบ่ได้เข้ามานะแล้วมื้อนี้อ่าก็เลยบ่ได้เจาะนี่เป็นมื้ออื่น
โอ้ โอ้ มื้อบ่แสนก็มาอีกบ่
มื้ออื่นก็สิได้เข้ามาอีกเพราะว่าสิเข้ามาจ่ายเงินให้กับทางสร้างเจ้าน้ำเพิ่นแล้วก็สิเข้ามาเบิ่งว่า
โอ้
อ่าน้ำสิออกแห้งออกค่อยซำไรนะบ่จิต้
โอ โดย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 
ก็ดีมุกดีใจน้ำเพิ่นมื้อนี้ไง
โดยโดยเกิดมามันคือเด็กน้อยหลายแท้บ่แสน
<laughs> โอ้ก็เล็กน้อยหลายดีพ่อพี่น้องเพราะว่าเนื่องจากแบบอ่าโอกาสเนาะโอกาสว่า
<laughs>
อ่าทางแม่ยายกุดเพิ่นก็ใกล้สิครบรอบวันเกิดเพิ่นแล้วนะแต่ว่าวันที่ยี่สิบเพิ่นก็เลยบอกให้ว่าแซนนี่
โอ้
อ่าซื้อกระต้มขนมเนาะมาใหญ่ครับน้องๆเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเคยเห็นเนาะเคยเห็นแบบว่าอ่าเฮาเข้ามาทีใดก็เด็กน้อยหลายนะบ่จิตเลย
โดยโดยโดย
ก็เลยเพิ่นก็เลยบอกว่าให้มาแสนซื้อกระต้มขนมมาแจกจ่ายกับเด็กน้อยบ่จิต้เลย
โอ ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะซั่นเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โดยโดยโดย
ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจแม่ยายกูดหลายๆเนาะที่อ่าที่ยังช่วยเหลือครอบครัวของน้องทินอยู่เนาะที่เป็นห่วงเป็นใย
โดยโดย
โดยก็ต้องขอขอบคุณขอบใจหลายหลายเด้อขอให้แม่ยายกูดอยู่ดีมีแฮงเนาะความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุมีเด้อขอให้ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความปรารถนาเนาะขอให้อายุมั่นขวัญยืนขอให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปเนาะเป็นโฮมโพโฮมไส้ให้กับลูกหลานต่อไปเด้อเนาะแม่ยายกูดก็ขอให้ร่ำให้รวยรวยเท่าไรก็ให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกเนาะ
สาธุเนาะ
พอได้อันอ่าช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์น้ำกันเนาะโดยก็ ต้องขอขอบคุณขอบใจหลายหลายเด้อเนาะก็ดีมุกดีใจหลายมื้อนี้ว่าสิได้
โดย โดย
แสนก็ได้
โดยโดยอ่ะจะโอเคเนาะสะเนาะก็คือสิได้นั่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะบ่เสียนเพิ่นก็อวยพรดีดี <laughs> โดยโดยโดยอ่ะโอเคเนาะพ่อพี่น้องก็เดี๋ยวบ่จิตก็คือสิได้พาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปอ่าทักทายสบายดีกับอ่าครอบครัวของน้องเนาะว่าเป็นจังไดสิอ่าดีใจบ่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้ก็ได้ โดยก็คือสิประมาณนี้แหละเนาะพ่อพี่น้องก็ อันน่ะ เห็นเพิ่นเว้ากันกับเบาเสนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าเพิ่นสิเจาะอันน่ะน้ำอยู่นี่เนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้ก็อ่าได้มานำเบาแสนเพิ่นก็คือสิประมาณนี้แหละเนาะพ่อพี่น้อง แต่ก็มื้ออื่นเบาแสนเพิ่นจะสิเข้ามาอีกพ่อพี่น้องเอ้ยบ่จิตก็อ๋อสิได้เข้ามานำอยู่บ่เนาะก็มีอ่าเวียกคือกันเนาะพี่น้องเนาะบ่จิตก็คือนะไปช่วยเหลืออีกครอบครัวหนึงเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็คือสิได้แยกกันเบิ่งคักแหน่เด้อ <laughs> โดยก็คือสิให้บ่แสนเพิ่นมาผู้เดียวเด้อซะเนาะก็มื้อนี้ก็ถือโอกาสมานำเพิ่นได้ก็ได้ โอ้ยเนาะคิดว่ามื้อนี้ก็มาเป็นหมู่นะเว้าแสนเพิ่นนะนะพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นสวนผักเด้อพี่น้องเด้อสวนผักเพิ่นเนาะก็ดีเด้อเนาะพ่อพี่น้องที่ว่าอ่ามีน้ำมีในได้ก็คือเฮ็ดนะสวนผักเอ้าเฮ็ดยังบ่ทันมีผักอันนี้เนาะ <laughs> อย่างอ่ามันก็มีอันน่ะหัวสิงไข่แน่เนาะพี่น้องเนาะหัวสิงไข่แล้วก็อ่าผักที่ว่าเพิ่นยังมีอยู่เนาะมีกงหมูหกอันน่ะกงม่วงนำพ่อพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวสิขึ้นไปอ่าทักทายสบายดี อ่าน้องแล้วก็ครอบครัวของน้องเนาะว่าเป็นจังไดพ่อพี่น้อง เพื่อนของเพิ่นก็คืออ่าสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอ่าบ่จิตนะเอารถไปป้าไปทางนั้นพ่อพี่น้องเอ้ยเอามาเท่าใดนะเอาเด็กตะปูเมื่อนำผู้เทื่อบ่จิตนะ <laughs> ระวังเลยบ่เสียเลย <laughs> ระวังเลย
มาหลายเทื่อหลายที่กัน
โอ้
ส่วนหลายสิมาเหยียบแต่ปูอยู่ให้ของน้องทินบ่พี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นแม่นบ่จิตบ่อยากได้ตะปูกลับพี่น้องเอ้ยบ่เลยบ่เอาเข้ามาบ่จิตนะ <laughs> โดยสบายดีเด้อน้องๆเด้อสบายดีเด้อโดยโดยโดยนะสบายดีบ่สุขุสุคนเนาะก็คือนะทางบ่แสนเพิ่นก็อ่าแจกขนมให้กับอันน่ะอ่าน้องน้องๆเป็นที่เฮียมห้อยแล้วเนาะพี่น้องอ่าเดี๋ยวบ่จิตก็สิขึ้นไปอ่าทางเฮือนเนาะขึ้นไปหาน้องเลยว่าเป็นจังไดดีใจบ่มื้อนี้โอ้ย โดยโดยโดยอ่าน้องทินสบายดีสบายดี โดยโดยอ่าขึ้นไปนั่งน้ำพอพุ่นเนาะ เออ เออ ฮะเดี๋ยวสิขึ้นไปเทิงเฮือนเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้บันไดเพิ่นก็ห้าขั้นคือกันพี่น้องเอ้ยก็ อ่าเพิ่นเดี๋ยวจังไดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เดี๋ยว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 สิขึ้นไปเทิงเฮือน ก็คือสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อก็กว้างใหญ่ดีเนาะนี่คือจะเป็นนั่นน่ะพ่อของเพิ่นเนาะอ้ายเนาะอ้ายสบายดีอ้ายสบายดี
สวัสดีเลยเลย
เด้อๆๆสบายดีสบายดีเด้อ เป็นจังไดเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
ได้เลย
ไปอีกแล้ว ตายเด้อแต่เรื่องแท้
รูปเนี่ย
มันเป็นได้ไดนี่
จัก ได้มือเดียวเม็บมือเดียว
เมื่อเดียว
อืม
คือบ่แสนเพิ่นเอาไปเปลี่ยนได้หรอบ่ แม่นบ่ บ่แสนเอาไปเปลี่ยนเทื่อนึงได้บ่
เออเป็นหนึ่งเลย
โอ้แล้วเป็นหยังคือตายบัดนี้
จัก
เสียพิษบ่เดี๋ยวนี้ได้
บนพิษนะถือเสียบ
บ่ เป็นหยังเนาะพ่อพี่น้องเนาะมันเป็นไปได้ที่แรกน่ะ
จังหวะเลย
ตายบ่ได้เลยบ่
ไตไตดอกมันมันแบบเดียวเลยเห็ดแม็บมันเดียวเลย
เออเป็นหยังอันนี้ก็ได้ <laughs> คือตายเรื่อยแท้เนาะพ่อพี่น้องเนาะนี่ก็เออโดย ของปลอมบ่
ของปลอม
โดยโดยโดยเป็นจังไดบ่แสนเป็นจังได บ่
จังว่าพี่น้องเพิ่นว่า อัน <laughs> มันเสียอีแล้วพี่น้องมันใส่จักว่าเนาะว่า
<laughs> ก็เสียได้แท้บ่แสน
โอ้กะบ่ฮู้เนาะพี่น้องบัดนี้เนาะเพราะว่าเฮาไปรอบสองกะ
บ่เพิ่นบ่นั่นได้บัดนี้นะ
เอารอบที่สามเนาะบัดนี้เนาะ
เราที่สามบ่ได้บัดนี้
กะเบิ่งก่อนก็ต้องเอาไปถามเพิ่นก่อนถ้าว่าไล่กะจังสิเอามาให้เพิ่น
เออคำบ่ได้เด้
ถ้าบ่ได้ก็คือ
บ่ได้เอามาได้เออก็ให้เพิ่นเบิ่งก่อนบ่
จบกันบ่พี่น้องเนาะ อ่า แม่นแม่นต้องต้องต้องให้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นทำประกันหกเดือนเลย
โอ
ห้กเดือนก็ยังประกันก็ยังมีอยู่แต่ว่าใบประกันมันนั่นก็เสียแล้วพี่น้องกูเห็นเพราะว่าเขาลืม ลืมอยู่เพื่อนของเอ้ยน้อยมันนั่นเด้
โอ
แต่อะไรก็ไปประกันมาอยู่นี้แต่ว่าพอไปฮอดอันมาบ้านน้อยๆเนี่ยจกมาเบิ่งพอเล็กน้อยอยู่เพื่อนของบ้านน้อยๆเพิ่นแกะออก
้ โอ้
แกะออกแล้ววันนี้ อ่ามาเซ็นไปอามาแล้วบ่เห็นบัดนี้ไปหาประกันแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นก็บ่ได้เบิ่งดอกใบประกันก็ได้เวลาไปหาห้านเพราะว่าเพิ่นจำบ่ใช่ไรเพราะว่า
โอ้ไปซื้อเรื่อย
เคยไปซื้อแม่นเป็นลูกค้าประจำเพิ่นน่ะนะ
<laughs> บ่ก็คือเฮาก็เอาไปบ่ได้ก็บ่เซ็นไปซื้อให้หลายครอบครัวอยู่เนาะก็คือ
แม่นแม่นปกตินี่ใช่ดีบ่เคยเป็นนักเทื่อ
ก็คือยังใช้ดีอยู่บ่เซ็น แม่นๆ
มีมีของน้องทินที่แบบว่าซื้อมาแล้วมีปัญหา การลายครอบครัวอยู่ที่ว่าแสนซื้อไปให้แต่เขาเจ้ากัน
แม่นๆๆ
ก็มีแต่เท่าแบบบ่เป็นอย่างเลยนะ
ก็ยังอยู่ตอนนี้เลยเนาะ
แม่นแม่น ก็มีแต่เครื่องนี้ที่มีปัญหาสองเทื่อนี้ได้บ่พี่น้องเอ้ย
ก็พังเบิ่งรอบนี้เนาะ
รอบนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้ก็ต้องรุ่นกันถ้าว่าบ่ได้ก็คือจบกันได้เนาะ
เออคำบ่ได้ก็พังเบิ่งเนาะบัดนี้ก็พุ่นแหละเดี๋ยวหาเงินหาคำได้จัง
แม่นแม่นแม่น หาเงินนะครับแล้วจัง
ซื้อเอา
ซื้อเอาไหมอ่า
แม่นคำเฮาสิไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนเพิ่นเฮาก็เกรงใจเพิ่นเด้นี่ก็
โอ้บ่ได้เนาะ
<laughs> เกรงใจเพิ่นคือกันเด้เนาะแม่น
แม่นแม่นเพิ่นเข้าไปเกรงใจเพิ่นน่ะนะ
แม่นแม่น
ถ้าว่าบ่ได้ก็คือว่าอ่อนแล้วเด้อบ่ได้เด้อ
โอ้ตายแล้วเนาะโดยโดยอ่ะก็คือสิอ่าประมาณนี้ซะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็เป็นจังได๋เนาะกินข้าวได้
ยัง
ยัง
โดย
เออได้หยังกินมื้อนี่ ไปหาหยังมื้อนี่
ไม่ได้หา
บ่ได้ไปหาหยังโอ้เป็นจังได๋บ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่เดี๋ยวนี้อ้าย
โดย
ไม่ได้ไปเห็นงาน
บ่บ่ตั้งแต่มามื้อนั้นบ่ได้ไปเลยบ่
ไม่ไปเลยมีไปหากระซี่เลย
หาขี้ซี่บ่เดี๋ยวนี้อืม
หากระมาจะหากระมาหาหาหากระซี่
หาขี้ซี่อ่าได้บ่
เด้อเดี๋ยว
โอ้เอาไปขายทางไหนบัดนี้
ในบ้านเนี่ย
โอ้อยู่บ้านนี่เขาซื้อเองบ่
ซื้อโลสิบพัน
โลสิบพัน โอ้โลสิพันกะเพลงอยู่ใดเนาะแต่กะมื้อหนึงนี่ได้จักโล
เรียกว่าเขาคันเฮ็ดก็สี่ก็มันได้คันใดได้ประมาณสิบโลคันใด
โอ้มื้อนี้ฮอดบ่โลมื้อนี้
บ่ฮอดโลดอก
บ่ฮอดโลบ่
บ่ฮอดโล
อื
เห็นเห็นก็ที่มันเขาเอาไปเลย
ม โดยโดยโดยก็เป็นจังได๋เรื่องข้าวน่ะเบิดเลย
ยัง
ยังบ่โอ้
หาก็หาได้ข่าวสอบๆไปหานี่
โล
หาคอ
หาคอหาคอได้ข้าวสองศอก ไปหาคอข้าวบ่เดี๋ยวนี้
เมื่อว่ามาชื่นนะก็มา
อืม โอ
มาจากบ้านผู้
้ โดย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  หาคอข้าวเนาะเดี๋ยวนี้เนาะอืม
เอามือลองกันหนึ่งเด้อมอง
ไม่ยังอะนะฮะไม่ยัง หือ
ชิยังให้ลาน
เนาะพี่น้องก็ เออเอาขนมให้หลานบ่
โดย
โอ้เบิ่งเนี่ยเนาะพอพี่น้องเนาะเด็กน้อยก็หลายหลายเนาะนี่ก็ <laughs> เห็นว่าแสนมากับบ่จินมาก็คือเว้าได้เนาะพอพี่น้องเนาะก็อันน่ะแบ่งกระต้มขนมให้กินเนาะ
ล้านนะ
อืมมีแต่หลานเบิดบ่อ๋อลูกหลานหลายเนาะ ก็ ดีบัดนี้เนาะโอ้เฮือน จนแบบ ตะกี้จนบ่มีบ่อนอยู่เนาะตะกี้เนาะ
เออโดย มีมันอยู่เนี่ยตะกี้เคยสิมี
โอ้
เมื่อปัญญาหาเมื่อปัญญาเฮ็ดไม่ยังเฮ็ด แบบนี้
บ่ปัญญาเฮ็ดดิ
อืม มีคือหมู่เฮ็ดได้อยู่มีคือ
โอ้เดี๋ยวนี้มีเงินเก็บอยู่บ่เดี๋ยวนี้
อืม
อ๋ออย่าว่าไปหากี่ซี่ไปใส่เบิด
หาก็หามื้อนี้แหละตะกี้
บ่
อืม
โอ้หาไว้แน่บัดนี้เนาะเดี๋ยวเขาเบิดแล้วบัดหานำบ่ทันเด้ฮะ
อืม มาแต่เก่าไปปัญหากะซี
อื
ไป
ม
ขอเขาก่อน
โอ้ขอเข้าก่อนติ
ดันเขาหมด
โอ้โดยโดยโดยก็คือเว้าได้เนาะก็หาไปเรื่อยๆเนาะอย่าอย่ารอท่าจนกว่าเขาเบิดเด้จึงไปหาเนาะซั่นมัน
หาเงิน เออโดย
<laughs> ซั่นซั่นท้องแห้งได้เนาะท้องแห้งแบบนั้นก็คือบ่ได้ก็ตอนเขายังมีอยู่เฮาก็หาเงินโฮมไว้โฮมไว้โฮมไว้พอแบบว่าเขาเบิดเฮาก็ไปซื้อข้าวเนาะมันจังบ่เมื่อยเฮาหั้นนะ
เออ ชื่อเขา
โอ้โดยโดยก็มื้ออื่นนี่ไปบ่มื้ออื่นนี่
มือบ่ได้ไปมันทางน้ำมือ
โอ้ทางน้ำเนาะลืมบ่จิกกันเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็มื้อนี้เป็นจังไดมื้อนี้คือคิดว่าเพิ่นสิอันน่ะมาทางแหละก็มาบ่พ้อเนาะมื้อนี้เนาะ
เขาจะอืม
โอ้ทางบ่แสนบ่หรือว่าทางอ้ายเป็นคนอันน่ะอันน่ะเคลียร์กับเพิ่น
ให้ไปเล็กว่า
โอ้ทางบ่แสนเนาะอืมบ่จิตก็บ่ฮู้เนาะพ่อพี่น้องเนาะว่าเรื่องแบบนี้ว่าเพิ่นน่ะนะตกลงกันแนวใดเนาะพอมาก็
อยู่ทางน้ำมือ
แม่นแม่นแม่นพอมาก็คือสิแนวนี้แหละเนาะพ่อพี่น้อง อืมหากมื้ออื่นนี่ยันบ่ได้มานำมานะอ้ายนำบ่แสนอยู่มื้ออื่นนี่ยันมีเวียกเนาะ โอ้โดยโดยเป็นจังได๋น้องน่ะฮะมื้อนั้นตอนนั้นคือเห็นนั่นน่ะขี่รถออกข้างนอกไปไสนั่นน่ะ
ไปชื่อ
ไปซื้อ
โดย
อยู่บ้านบ่มีบ่
บ่มี
โอ้บ่มีที่อยู่บ้านติ
โดย
อืมน้องพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นจังได๋หนาวบ่ซุมื้อนี้
หืม
หนาวอยู่บ่
บ่หนาวบ่ได้อุ่นธรรมดามันแหละหนาวกว่าล่ะ
โอ้โนยเนาะพ่อพี่น้องเนาะ มันเริ่มหนาวได้แล้วเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็ได้
มันปานใด
โดยก็
หนาวเดี๋ยวเพิ่นเอาธรรมดามันหนาวแล้ว
โอ้โดยโดยโดยก็เบิ่งเด้อก็คืออ่าตอนนี้ว่าได้กะเรื่องให้เรื่องหน้าเรื่องข้าวเรื่องน้ำนี่คือบ่มีเป็นของเจ้าของเนาะก็มีแต่ว่าอ่ายามให้ยามหน้าก็ไปหารับจ้างเนาะแม่นบ่รับจ้างแล้วก็
ดำหน้าซอยเขา
ดำนาช่วยเขาเจ้า อืม
เขาจ้าง ดำเอาเข้าเอาเงิน
โอ้ทั้งเอาข้าวทั้งเอาเงิน
ก็มี
โอ้ โดยโดยโดย ก็หาไปซั่นแหละเนาะเพราะว่าคำว่าหาบัด
บ่ได้กิน
เฮงบ่ได้กิน <laughs> แม่นก็ฮู้อยู่ได้ซั่นนี่เนาะ <laughs> โดยก็คือสิประมาณนี้แหละเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นก็ได้ก็มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้ก็คือตะกี้แต่ก่อนก็หาอยู่เนาะหาอยู่
หาอยู่เรื่องหาหาอยู่
ก็มีแต่ว่าพอได้แต่ซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะ คำสิได้เฮือนซ่านก็บ่มีเนาะ
บ่มี
จะไปยาเบิ่ง
โดยโดยโดย โดย ก็คือสิประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะมานี่ก็เดี๋ยวบ่จิตสิให้เบิ่งรอบๆเฮือนเนาะก็มีน้องๆหลายเด้อก็มี ลูกหลานเพิ่นมาเด่นนั่งเด่นน้ำเนาะนี่ก็ได้ โดยก็เป็นจังได๋เรื่องน้ำเดี๋ยวนี้ยังซื้อบ่หรือว่า
ซื้อแล้วนะซื้อไปซื้อ
น้ำน้ำก๊อกก็ซื้อมากินบ่
ซื้อกูปี้ ซื้อ
โอ้กินน้ำก๊อกเด้พี่น้องเอ้ย จะเป็นจังได๋แซ่บอยู่บ่น้ำก๊อกน่ะ
พอได้กินได้อยู่
พอกินได้เนาะสมมันบ่มีเด้เนาะ
อืม
อืม น้ำสางนี่คือบ่ได้ได้ติน้ำสาง
บ่ได้
บ่มีบ่
มันทางอยู่ใกล้ปุ่น
อืม มันไกลบ่โอ
อยู่ห้วยพุ่นอยู่ห้วยพุ่นอ้ยู่กระสะพุ่น
ต้องได้กินน้ำก๊อกน้ำที่ว่าเจาะเอานี่เนาะอ
น้ำก็ อืมื
มโดยโดยโดย ก็ได้
เจาะมันจะกิน
โดยก็ได้กินน้ำแบบนี้ก็ดีใจเลยแหละเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ใครกลัวบ่มีเพิ่นก็ได้ อืมโดยเป็นหยังในมือเนี่ยเงินใบหยังน่ะ เฮ้อ
แซง
ใบแสนเอามาแต่ไส
ไอ้เดินท้าย
ไอ้อันน่ะไอ้แสนให้
เลย
โอ้โดยโดยอ่ะขอบบุญขอบคุณเป็นบ่ฮะ
เอาบุญคุณมีให้คุณให้จะดีมีแห้งเด้อ
เออ
อายุดีมีแห้งให้เจ็บให้ปวดให้ไข้
โอ
ให้ดี้มีแห้งให้ร่ำให้รวยสาธุ
โดยสาธุเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็อวยชัยอวยพรเป็นอยู่เด้ซะนี่ก็ได้เนาะ เออแต่ว่าเรื่องเข้าโรงเรียนนี่ก็คือบ่ได้เข้าเลยเว้ย
บ่ได้เขา ไปผู้เดียวจะไปยังไดไปผู้เดียว
มึง บ่กล้าไปบ่
ไปเขาไปผู้เดียว
โอ้เนาะพี่น้องเนาะก็คือส่งเสื้อตะกี้ก็คือซื้อมาให้แล้วบ่ตะกี้เนาะซื้อมาให้แล้วเนาะ
ซื้อบ่ได้นุ่ง
ทั้งปึ้มทั้งซอก็ซื้อมาให้แล้วเนาะ
ยังบ่ได้นุ่ง ยังบ่ได้นุ่ง
เฮายังบ่ทันได้นุ่ง เออ
มันก็เปื้อน
โอ้หักสิได้เข้าอยู่บ่เบิ่งนี่
จ้ะ
บ่จักบ่
เลย
อืมยันบ่มีอันน่ะหมู่ไปนำกันเนาะ
อืม
เลย
โอ้อยู่โรงเรียนอยู่บ้านนี่มีนักเรียนไปอยู่บ่บ่มีเลย
บ่มี
โอ้เนาะพ่อพี่น้องเนาะก็บ่ได้แบบนี้ก็ เรื่องการศึกษาก็ยากยากอยู่แท้เสียเนาะพ่อพี่น้องแบบนี้ก็ได้ เออ
นะ คัน เขามีเงินมีคำก็เฮ็ดว่าเฮ็ดนี้ขอเฮ็ดบ้านเองนี่ขอโรงเรียนขอ
อ่าเพิ่นสิเฮ็ดโรงเรียนอยู่บ้านบ่ โอ
ขอตะกี้
้ ดีแล้วดีแล้วเสียเนาะ
ขอตะกี้
เพราะว่าจังบ่ได้ออกไปข้างข้างนอกเพราะว่าอันน่ะเส้นทางระยะแต่พุ่นมาก็ไกลได้เนาะ
ไกล
ไกลไกลพี่น้องเอ้ย
มันบ่ถือกันเห็น
โดยโดย
ให้ลูกเรื่อง
มันบ่ถือกันเฮ็ดล่ะ
โอ
มันหลาย
้โดยโดยก็เด็กน้อยอยู่บ้านนี่ก็หลายเลยพี่น้องเอ้ย
หลายเขาบ่ได้เข้าโรงเรียนหลาย
แต่ก็อ่า หนังสือนี่คือสิ
บ่ได้มีเป็นนะ
บ่มีไผเป็นบ่ โอ้เนาะพี่น้องเนาะแบบนี้ก็อยากกันนะอยากอยากยากอยู่ได้กันเป็นแนวนี้เนาะ อืมเดี๋ยวอ้ายบ่ได้เป็นเลยบ่
อืมบ่เป็นได้เหรอนะ
โอ้บ่ได้เป็นฮอดหนังสือติ และอายุเท่าไหร่ได้นี่
จักที่ยังใช่จัก
อายุก็ยังบ่จักอีกโอ้
อืม
โดยโดยโดยก็อ่า
หักเข้าอยู่เหียนหักเข้า ฟรีนั่นนะ
โดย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  โอ้
เขาเองเขาฮะ
เข้าอยู่บ่ โอ้เข้าเข้าปหนึ่ง
เขาพอนึง อยู่บ้านอยู่บ้านเจวันพอ
เข้าปหนึ่งได้ออก โอ้
บ้านบ้านน้อยพอปัจจุบันพอ
อืม
เขาอยู่ที่นี่
โดยโดยก็คืออ่า
หามันไกล
โดยตะกี้น่ะ อันน่ะแม่ของน้องเนี่ยเสียติ
อืมเสีย
เสีย โอ้เสียได้จักปีแล้ว
หลายปีแล้ว
เสียหลายปีแล้วบ่ก็ได้ลูกนำกันจักคนบัดนี้
อืม สามสี่เออลูกคนนึงกูสองสามคนกู
มีลูกสี่คนโอ้มีลูกสี่คนแล้วก็อ่าผู้นี้เป็นน้องหล่าบ่เดี๋ยวนี้
อืมอันนี้อันนี้เนี่ยไก่ปะนี่
อืม โอ้ ก็เห็นหน้าแม่อยู่บ่น้องหล่า
เห็นดอก
บ่เห็น
เห็นแล้ว
โดย
ยังน้อยดีบ่
ยังน้อยยังแดงเลย
ยังแดงๆโอ้
อืม
ก็คือ อันน่ะทั้ง
หมดเงินสิบปลายล้านเลย
สภาพ
สิไปลาดเฮ็ดหยังอ่ะ
อืม ซื้อนมให้กิน
โอ
นมงัว้
กินนมงัวบ่
โดย
โอ้
ตอนเฮ็ดงานงานจีนตอนนั้น
ก็คือหาอ้ายเป็นคนหาเองบ่
อืมหาแล้ว
โอ้หาเงินเลี้ยงอันน่ะเลี้ยงลูก โอ้ โดยโดยโดย
เห็นในบ้านเขาย่อในบ้านว่าเพิ่นหาเก่งให้ หาข้าวกินให้ลูกบ่ได้เก่งเลยเหรอวะ
เขาย่องอยู่บ่ <laughs> ชาวบ้านชาวเมืองย่องเนาะ
อืมว่า
เออโดยก็ ดีดีดี
ก็โอ้สูดีเนาะหาเงินหาเงินหาคำชื่อเรื่องลูกเพิ่นแห้งเขาได้จำปาปาคอบ่บ่หาคอบ่เขาจะได้มันจะได้กินเหรอบ่
โอ้
พอตกก็ไปพอตกก็
ฝนตกก็ไป
ไปหาข้าวกิน
อืมแม่นว่าหาข้าวหาน้ำมาให้ลูกให้เต้าติเดี๋ยวนี้เป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้ลูกเต้าหาข้าวหาน้ำซอยอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ลูกไปหาถอยเลยลูกเลย มีแต่พอหาเองไง
<laughs> มีแต่พ่อหาเองบ่เดี๋ยวนี้โอ้ยก็คือสิยังอ่าเมื่อยหลายเนาะซะเนาะคันเป็นแนวนี้เนาะ
หาอยู่เดี๋ยวดำเล็กดำน้อย
ก็ผู้ ได้น้ำเล็กน้ำน้อย
โดย
หาหยังแหน่
หามีแท็กซี่อย่างเดียว
หาแต่ขี้ซี่อย่างเดียวบ่
โดยกับตัดอ้อยบ่เท่านั้น
ฮะ
กับตัดอ้อย
ตาน้อย
โดย
หาขี้ซี่กับตาน้อยบ่
โดย
น้องก็ไปอยู่ติ
ไปเลย
โอ
บ่ไปก็บ่มีเงินซื้อกิน
้ โอ้โดยโดยโดยบ่ไปก็บ่มีเงินซื้อกินเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง
น้อยเอาใส่กระโตก เอาใส่กระโตกมันเปื้อน
แม่นหยังเฮ็ดหยัง
เป็นยังไง
เอาแต่งนี่นี่นี่
ฮะ โอ้หมักแตงโม
เออ
เบิ่งเด้อเห็นยังกันนะ
อ๋อถวยโอ้ย
ก็คือเด็กน้อยหลายเนาะพี่น้องเนาะก็คือเพิ่นก็ได้เอาหมัก
เออ เอาพาฉันเลยนะ
หมักหมกหมักหมูเอาหมูมาทางไหนนี่ฮะ
ไปเอา หนาไก่ดิ
ไกลดี
ความห่วยคือ
ไปซื้อหรือว่าไปขอ
ไปเอา
ไปเอาซื้อ
เลย
โอ้
เจ้าเขามือบะ
โอ้ โอ้เขาทิ่มบ่
บ่ได้ทิมนี่คือทิมบ่ได้ทิมเลย
เขาคายมาชวนนี่นะเถอะ
เออ โอ้ โดยโดยโดยก็คือนะเขา
มากมันมากมากปลายมัน
โอ้เอาหมักปลายมันบ่ เออก็เป็นหมักโมที่แบบ เออเขาเจ้าเก็บแล้วเนาะบ่ได้ก็เนาะแล้วเขาก็เอาบ่เบิดเนาะ
หมดเขาเอาเลยเขาเอา มากกมัน
โอ้เลือกแต่หมักมันสุกเนาะ อืมก็มีบางอันนี่แหละเนาะพี่น้องก็น้องเพิ่นก็ไปเอา จะเอาไก่ที่น้องหน้าที่
พุ่นเลย
เอาไก่เลย ขึ้นรถไป
โอ้โหโดยโดยโดยอ่าก็คือ
ใส่กระตอกใส่กระตอก
<laughs> โดยก็คือสิอ่าประมาณนี้แหละล่ะซะเนาะก็โอเคเด้อซะเด้อ
ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ็มไปกูเพิ่งหนึ่งเลย
หืมเว้าหยังอ่ะเว้าหยังกันน่ะ
ได้ได้ บอปะกู
ไอ้เพิ่ง
เออเว้าม่วนๆแน่เด้อเว้าหั่นเด้อ <laughs> โดยก็โอเคเด้อซะเด้อเดี๋ยวอ้ายก็สิคือสิได้ขอตัวเมื่อได้แหละเด้ออ้ายเด้อ
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
จังไดก็มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้เนาะ
ได้
มีกำลังเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของอ้ายสู้ต่อไปเนาะก็คือสิได้หาอ่าอันขี้ซี่ไปหาใครอีกบ่เออเบิ่งเด้ออ้ายเด้อระมัดระวังให้เด้อขึ้นกงไม้กงตอกกันเนาะก็คือเห็นซั่นแหละเนาะ บางทีเฮาขึ้นไปบัดอ่ามีมีแตนก็มีบางทีก็ได้มีอันน่ะอ่าบางที
เออ ครบแล้วนี่
บ้งอีกบ้งย่านอยู่บ้งอะ
บ่งบริยานนะบ่ง
บ่ย่านนะบ่จะย่านบ้ง
ยานยานแต่นั่นแหละ
<laughs> เคยตอดอยู่บ่
โอ้ยต่อเลยทีนี้ ฮะ
เออ
<laughs> โดยโดย เป็นหยังนะฮะ
แม่บาวินมาแล้วจมไปเป็นนั่นนั่น
อืมโดยโดยอ่ะจังใดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อน้องน่ะเด้อจังใดก็เป็นช่วยพ่อเฮ็ดเวียกเด้อ
เลย เลย
โดยโดยอ่ะเป็นคนฮู้ผู้ดีเนาะอ่ะโอเคอ่ะสบายดีอยู่ดีมีแฮงเด้ออ้ายสบายดีสบายดี
สบายดีสบายดีสบายดีสาธุ
โดยโดยโอเคเด้อน้องๆไงเมื่อก่อนเด้ออ่ะสบายดีสบายดี สบายดีเนาะโอเคเนาะพ่อพี่น้องก็คืออ่าสี่ประมาณนั้นแหละอ่าเดี๋ยวบัดนี้ก็คือสิได้ขอตัวเมื่อได้ละ จังใดก็ ก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องก็เด็กน้อยส้มแซวอยู่เนาะเดี๋ยวนี้ก็ได้โอ้ โดยนี่ก็จะเป็นทางตารางเนาะพี่น้องเนาะทางตารางทางอาเฮือน เฮือนของเพิ่นแต่ตอนนี้ก็ประมาณ สามสี่ โมงเลยพี่น้องเอ้ยเพื่อเมื่อก็อ่าอยากค่ำพุ่นแหละ ที่ว่าสิเข้าตลาดคือสิบ่ได้เข้าดอกเนาะมื้อนี้ก็ได้ ค่ะสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวบ่จิกก็คือสิได้ขอตัวเมื่อแล้วล่ะเนาะจังไดก็ โอ้ยก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องบ่จิกก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปทักทายอ่าสบายดีกับครอบครัวของน้องเพิ่นเป็นที่เคียบห้อยเด้อเนาะพ่อพี่น้องเนาะกะมื้อนี้กะคือว่าเนี่ยเนาะพ่อพี่น้องเนาะกะอันน่ะ ว่าได้กับพิษนาด พลิกไปหน่อยหนึงเนาะพี่น้องเนาะก็คือตั้งใจว่าสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะมาเบิ่งเพิ่นเจ้าน้ำเจ้าในนะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นบอกว่าช่างเพิ่นก็บ่ได้มามื้อนี้เนาะเพิ่นบอกว่ามื้ออื่นพี่น้องเอ้ยก็เดี๋ยวบ่จิตก็คือสิอ่าบ่ได้มาดอกเนาะเบิ่งนี่ก็ได้ โดยก็ล่มในเนาะพ่อพี่น้องเนาะจังไดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ ก็มื้อนี้ก็อากาศก็อ่าลมๆเนาะพี่น้องเนาะบ่บ่หนาวซ้ำมานะมื้อวานมื้อซืนนี้ปานใดเนาะ โดยก็อ่าคือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องกับพุ่นแน่เดียวอ่ามื้ออื่นมื้ออื่นก็คือทางอ่าบ่าวแสนเนาะทางบ่าวแสนเพิ่นก็คือสิได้อ่ามาเนี่ยนะพ่อพี่น้องบ่จิตก็บ่ได้ก็อ่าไปไปเวียกอีกอ่า บ่หนึงเนาะพี่น้องเนาะก็คือสิได้แยกอ่าแยกกันไปก่อนนะพ่อพี่น้องก็สิมาแต่บ่อนเดียวกันกันอ่าผู้ที่เขาเจ้าอ่าว่าได้ก็ผู้ที่ได้รับการช่วยเหลือก็ ยันรอถ่ายอีกลนไปนะพ่อพี่น้องเอ้ยก็สิได้แยกทางกันไปเนาะ ก็คือสิอ่าประมาณนี้แหละเนาะพ่อพี่น้องจังใดก็บ่จิตก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นอ่ามีผู้ใหญ่ใจดีสิเจ้านำเจ้านายให้บ่จิตก็ดีมุกดีใจได้ล่ะเนาะก็มีแต่ว่าให้ครอบครัวของเพิ่นอ่ารู้มันขยันเนาะปลูกผักปลูกหญ้าแล้วก็พอบ่ได้ซื้อข้าวซื้อน้ำพอบ่ได้นะซื้ออ่าข้าวเจ้านะพ่อพี่น้องเอ้ยน้ำก็คือสิบ่ได้ซื้อข้าวเจ้าอีกนะพ่อพี่น้องก็ตอนนี้ก็อ่าซื้อน้ำซื้อในน้ำมานะข้าวเจ้าแน่นะพ่อพี่น้องเนาะมาใส่มากินแน่นะเนาะ โดยก็คือสิประมาณนี้เด้อพ่อพี่น้องเด้อเนี่ยเดี๋ยวบ่จิตก็คือสิได้ขอตัวเมื่อได้อล่ะจังใดก็คือว่าเนาะจังใดก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณเนาะนะผู้ใหญ่ใจดีหลายหลายเด้อที่เขา เข้ามาเนาะช่วยเหลือกับครอบครัวของน้องเนาะ อ่าได้อันน่ะช่วยเหลืออ่าตั้งแต่แรกพุ่นแหละเนาะพี่น้องเนาะจนว่าได้จนฮอดอันน่ะปัจจุบันนี้เนาะจังใดก็ต้องอ่ากราบขอบคุณขอบคุณก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะสาธุก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวบ่จิตก็คือสิได้ขอตัวเมื่อก่อนก็ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะบ่จิตและให้กำลังใจบ่จิตและบ่กดข้ามโฆษณาของบ่จิตบ่จิตก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเด้อไทยนี่เนาะพ่อพี่น้องบ่จิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี